เอาละครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Warhammer 40K Inquisitor นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมจะมาเล่าให้ฟังเกี่ยวกับเรื่องของ Inoculator นะครับ หรือ Inoculator นั่นเองนะครับInoculator เนี่ยมันก็คือไอเทมนะครับ อันหนึ่งนะครับที่อยู่ในตัวเรานะ ซึ่งเราสามารถปรับแต่งมันได้นะครับ พูดง่ายๆคือ Inoculator เนี่ยมันคือหลอดยานั่นเอง หลอดยาที่เอาไว้ฉีดเข้าตัวนะครับ ซึ่งที่บอกว่าปรับแต่งได้นะครับ Inoculator เนี่ยแต่ละอันเนี่ยมันจะมี 4 ช่องนะครับ เห็นไหมครับว่า 1 2 3 4 ช่องนี้นะ ซึ่ง 4 ช่องนี้นะครับ เราสามารถที่จะปรับแต่งได้ครับ ว่าเราจะเอา buff อะไรจาก Inoculator อันนี้นะครับ ซึ่ง บอกก่อนว่า Inoculator แต่ละอันเนี่ยมันไม่เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวผมลองให้ดูนะครับ Inoculator อันอื่นๆ เห็นไหมครับ จะสังเกตได้ว่ามันไม่เหมือนกันเห็นไหมครับ ผมว่าวันนี้ออกมาให้ดูแล้วกันนะครับ ที่มันแตกต่างกันนะครับ แตกต่างกันตรงไหนนะครับ ก็คือแตกต่างกันตรงนี้ครับ ใน 4 ช่องนี้นะครับ ถ้าด้านล่างของช่องเป็นสีเหลืองนะครับ แปลว่ามันใส่ได้แค่ buff สีเหลืองนะครับ ถ้าด้านล่างของช่องเนี่ยเป็นสีแดง แปลว่ามันใส่ได้แค่ buff สีแดงนะครับ ถ้าด้านล่างของช่องเนี่ยมี 3 สีเลยนะครับ แดงเหลืองเขียวนะครับ แปลว่าใส่ได้ทั้ง3 buff ได้ทั้ง 3 สีนะครับ ดูอันนี้นะครับ เห็นไหมครับว่าช่องแรกใส่ได้แค่สีแดงนะครับ ช่อง 2 ใส่ได้ 3 สี ช่อง 3 กับช่อง 4 นะครับ เป็นสีเขียวเท่านั้นนะครับเราไปคุยกับ NPC ตัวนี้ครับ buff ช่องแรกนะครับ ตอนที่เราปรับแต่งนะครับ ช่องแรกเนี่ยเราสามารถที่จะเลือก buff ต่างๆของ Inoculator ได้ นะครับ ซึ่งในแต่ละ buff เนี่ย มันจำเป็นจะต้องใช้ cost นะครับ แตกต่างกัน นะครับ แล้วเราก็จะมี cost จำกัดอยู่ที่ 25 คอร์สนะครับ ตอนนี้มี capacity อยู่ที่ 25 capacity นะครับ เราต้องพยายามเลือกนะครับ ให้มันไม่เกินนี้เท่านั้นนะ แต่เอาจริงถ้าเพื่อนๆอัพมาในระดับหนึ่งนะครับ อัพ skill หรือว่า อัพ skill tree ก็มีนะครับ มี skill tree ที่ช่วยเพิ่มInoculator นะครับ capacity ของ Inoculator มีนะครับ เพื่อนๆสามารถอัพได้นะครับ แต่ผมก็ไม่แนะนำนะ มันไม่ค่อยมีประโยชน์เท่าไหร่นะครับ อันที่2ก็คือ ไม่ต้องใช้ มันมี buff ให้เลือกที่แบบไม่ต้องใช้ capacity ก็มีนะครับ อย่างเช่นอันนี้นะครับ เห็นไหมครับ มันเป็น buff ที่เรียกว่า Mitigator นะครับ buff นี้จะช่วยอะไรนะครับ จะช่วยลบนะครับ ลบ damage ที่เป็น dot นะครับ dot ก็คือ damage over time นะครับ damage over time ก็คือพวก damage ประเภทที่มัน โดน damage อยู่เรื่อยๆเป็นวินาทีนะครับ เช่นโดนพิษนะครับ โดนเผาไหม้นะครับ โดนเลือดออกนะครับ มันจะช่วยลบ buff debuff ประเภทนี้ออกไปนะครับ หรือจะเป็น buff ประเภทอื่นๆนะครับ เช่น buff อันนี้นะครับ Invigorator นะครับ บวก cost 1นะครับ แต่ว่า ช่วยเพิ่มเลือดถึง 60% นะครับ อันนี้ก็แล้วแต่เพื่อนๆนะครับ ไปลองเลือกใช้เอา สามารถปรับแต่งได้ นะครับต่อไปมาถึงช่องที่2นะครับ เห็นไหมครับว่ามันมี3สีนะ มันมีทั้งสีแดงนะครับ สีเขียวแล้วก็สีเหลืองนะครับ มันแปลว่าเพื่อนๆสามารถเลือกจะใช้สีแดงก็ได้นะครับ สีเหลืองก็ได้นะครับ สีเขียวก็ได้เช่นเดียวกันครับ ซึ่งเพื่อนๆก็ไปเลือกเอานะครับ แต่ถ้าเป็นผมนะ ผมแนะนำว่า ในช่วงแรกๆนะครับ เพื่อนๆอาจจะต้องใช้ buff ที่มันค่อนข้างจะเพิ่มเลือดได้ดีนะครับ ในช่วงหลังๆนะครับ buff เพิ่มเลือดอาจจะไม่จำเป็นแล้ว เพราะว่าเพื่อนๆจะมี ชุดโค้ดพิเศษที่ยิงแล้วดูดเลือดได้นะครับ ต่อหลังจากนั้นเนี่ย buff เพิ่มเลือดไม่จำเป็นแล้ว นะครับ ผมก็แนะนำว่าให้เพื่อนๆนะครับ เปลี่ยนเป็นโบนัส damage แทน นะครับ แล้วก็ถ้าจะให้ดีนะครับ ก็คือหาอันที่เพื่อนๆจะสามารถ ใส่สีเหลืองได้4ช่องเลยยิ่งดีครับ เพราะมันทำให้เพื่อนๆเนี่ยเลือก damage ได้ทุกช่องเลยครับ อันนี้จะดีมาก นะครับ อ่ะก็ลองดูนะครับ ลองดูลองปรับแต่งกันดูนะครับ แต่ว่า วิธีการเลือก Inoculator นะครับ นอกจากจะเลือกช่องแล้วนะครับ ยังต้องเลือก option ด้วยนะครับ ควรจะมี option นะครับ ที่เป็นสีส้ม1แถวนะครับ แล้วก็เป็น option หลักนะครับ option หลักที่เป็นสีฟ้านะครับ สีน้ำเงินสว่างๆนะครับ สัก 2-3 แถว นะครับ ส่วน option รองนะครับ จะ1หรือ2แถวก็ได้ไม่เป็นไรครับ แต่ควรจะมี option หลักหรือรองรวมกันแล้วประมาณสัก 3-4 แถวนะ ถ้า3แถวนี่คือมันน้อยเกินไปนะครับ ก็ไม่แนะนำให้ใช้นะครับ อ่ะ ส่วนจะหาได้จากไหนนะครับ ก็ฟาร์มเอาครับ drop จาก monster เอานะครับ หรือไม่ก็ craft เอาก็ได้นะครับทุกคน เอาละครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ ไม่มากก็น้อยนะครับ ก่อนจากกันอย่าลืมช่วยกดไลค์นะครับ กด Subscribe นะครับ ให้กับผมลุงใจดีนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ลาไปก่อนเดี๋ยวเพียงเท่านี้นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ